มาแทนที่ช้างใจดี ไอ้ลิงจ๋อเห็นช้างก็นึกว่าเป็นช้างตัวเดิมมาเหมือนเดิมเลยมาแลบลิ้นปิ้นตามากระโดดขี่หลังแล้วก็อึใส่ฉี่ใส่นี่แหละโอ้โหช้างตัวนี้ไม่ใช่ช้างเชือกที่แล้วพอเห็นเจ้าจ๋อมาทำอย่างนี้เสร็จอืมโกรธมากเลยก็เลยเอางวงเนี่ยตวัดขึ้นไปจับเจ้าลิงจ๋อแล้วก็ทุบลงที่พื้นปึ๊บแล้วก็เหยียบจนกระทั่งตาย กลายเป็นลิงที่พื้นแทนเนาะเรื่องนี้มีภิกษุท่านพระภิกษุท่านเดินมาเห็นเข้าแล้วท่านก็ไป นะกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสว่าเจ้าลิงตัวเนี้ย ไม่ได้ตายแบบเนี้ยเฉพาะชาตินี้หรอกที่มันทำนะกิริยาแบบเนี้ย เมื่อครั้งก่อนชาติก่อนมันก็เป็นอย่างนี้นะพระภิกษุสงฆ์ท่านก็เลยกราบทูลอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เล่าเรื่องเนาะท่านก็เลยได้ตรัสว่า ในสมัยหนึ่งพระโพธิสัตว์ได้ไปบังเกิดเป็น พญากระบือเนาะพญากระบือรูปร่างสง่างามสวยงามมากเลยท่านก็ไปหากินตามที่ต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็เดินมาพักอยู่ที่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งเพราะว่ามันร่มดีก็มาหลบแดดอยู่ตรงนี้แต่เผอิญเนี่ยที่ต้นไม้เนี่ยมันมีเจ้าลิงจ๋อตัวหนึ่งโอ้โห โผล่มาเห็นกระบือตัวนี้มาเอ้ยกระบือตัวใหม่มาเนี่ยว่าแล้วก็เข้าไปแกล้งเลยเหมือนเดิมเลยอึใส่ฉี่ใส่ดึงเขาดึงหาง โดดไปมาอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่ากระบือตัวนี้กระบือพระโพธิสัตว์ก็สงบนิ่งนะไม่โกรธนิ่งนิ่งปล่อยให้มันทำไปอย่างนั้นแหละพอมันเหนื่อยมันก็เลิกทำ โดนอย่างเงี้ยทุกๆวันเลย รุกขาเทวาที่อาศัยอยู่ใกล้ๆนั้นก็ไม่เห็น ก็เลยสงสัยเอ๊ะ ทำไม ท่านกระบือถึง ใจเย็นขนาดนี้ไม่นึกโกรธเหรอ รุกขาเทวาท่านก็ถามว่านี่ ท่านอาศัยเหตุอะไรจึงอดกั้นทุกนี้ต่อลิงผู้มีจิตกลับกรอกมักประทุษร้ายมิตรประหนึ่งเจ้าของผู้ให้ความใคร่ทั้งปวง ท่านจงขวิดมันด้วยเขาจงเหยียบเสียด้วยเท้าถ้าไม่ห้ามปรามมันเสียสัตว์ทั้งหลายที่โง่เขลาก็จะเบียดเบียนร่ำไป